โว้
안녕하세요
นี่เราเขิน นั่นคืออะไรคะ
วันนี้ ซังกุงจินนะคะ
ไม่รู้
วันนี้เราจะมาทำเมนูต็อกบกกีชีสยืดกันนะคะ ด้วยความที่แม่เป็นคนที่อินซีรีส์เกาหลีมาก แล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำต็อก จะเป็นครั้งแรกที่เราจะทำ
ต็อกบอกกี้ต็อกบอกกี้
ใช่ เรามาแนะนำส่วนผสมกันเลยดีกว่า ส่วนผสมของต็อกก็คือแป้งข้าวเหนียว ตาเล็กน้อยน้ำร้อนแล้วก็น้ำร้อน
ต็อกบอกกี้ต็อกบอกกี้อยากกิน
นี่เป็นสูตรแบบตุ๊กเอามาจาก TikTok นะ เป็นสูตรที่เขาบอกว่าทำง่ายมาก เรามีปรับสูตรเพราะว่าสูตร original เขาจะใช้โคชูจัง แล้วมันจะเผ็ดเราก็เลยเปลี่ยนเป็นซอสมะเขือเทศ
อืม
น้ำผึ้งซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ใส่เบคอนเล็กน้อย กิมจิสำหรับผู้ใหญ่ เห็ดเข็มทอง และพระเอกของเราในการทำอาหารมื้อนี้นั่นก็คือ
แล้ว
ชี
ชีส วันนี้เรามีชีสหลากหลายมาก เอาให้ดู เป็นของ Tha Pizza Company
อืม
เฮ้ย เผื่อทางบ้านจะไม่รู้ว่า Pizza Company เขามีชีสขายแล้วนะ
ใช
ซึ่งมัน่ดีมาก เราเคยลองทานแล้ว มันดีมากว่ามันให้ความรู้สึกแบบยืดเยิ้มมันหอมชอบมาก เขาบอกว่าชีสเป็นส่วนสำคัญเป็นหัวใจของพิซซ่าเลยนะ วันนี้ชีสก็เป็นหัวใจสำคัญของต็อกบกกีชีสของเรา
อ่า อ่า
ชีสที่วางขายมาจากนิวซีแลนด์ มีชีสทั้งหมด 5 ชนิดคือ Cheddar cheese, mozzarella cheese, shredded mozzarella cheese, shredded cheddar cheese, mozzarella and cheddar cheese blend.
ชีสที่เราจะใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือ
Shredded mozzarella cheese.
ชีสประเภทนี้นะคะ มันจะมีความนุ่มยืดสูงแล้วก็ทานง่ายนะคะ โอเค let's do it
เลิก
ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวไปในที่ปั่นเพื่อเมฆ พอแล้วพอแล้วใส่น้ำร้อนลงไป มันก็เริ่มจะเป็นละเริ่มจะเป็นก้อน
Ooh.
อุ้ย
ละ เดี๋ยวเรามานวด
It looks like popcorn. Oh, can I try too? Oh my gosh.
อืม
Is that gonna be yummy?
ก่อนนะคะ
I think so.
เดี๋ยวจะมานวดต็อกกันนะคะ โอ้ look at that นะคะ
นี่ดูแม่เป็นตัวอย่าง
นวดก่อน นวดให้เข้ากันก่อน มันแห้งไว แล้วก็ ต็อกมันต้องแบบอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วอะ
นี่เกรง
นะคะ You cut into small pieces.
Okay.
สู้สู้เรนนี่สู้สู้ นี่ให้ดูเป็นต๊อกนะของเรนนี่
Okay.
เราจะไม่ต้องซื้ออีกต่อไปปะ
ไม่เราจะซื้อ อันนี้เป็น activity ในบ้านนะคะ ลูกก็บอกว่า Do I look Korean to you?
Yeah, do I look Korean to you?
มือแม่เปียก
เอ้ย โอเค
อุ้ยของจินเหมือนมาก ของเรนนี่ก็เหมือน
อ๋อ
Okay. Are you sure you are Thai? I thought you from Korea.
โอ้โห
สุดยอด
จิน get ไหม
Okay.
ร้อนกันไประ
หว่างที่รอ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมชีสกันด้วยนะคะ นี่เราทอดเบคอนกับต้มน้ำให้ก่อน
เบาๆนะอ่ะฉีกแล้ว
ว้าว
ว้าว
Do I have to shim too?
อุ้ย
Daddy!
อ่ะบอกพ่อสิเราทำอะไรกันอยู่
ต็อกบกกี
บัวลอยยาว
Oh, she ate it.
เค็มๆหรือเป็นไง
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม กินอย่างเดียวเลยอ่ะงุบงับงุบงับงุบงับ กินไม่หยุดเลย
เราก็จะมาต้ม
Can I just put two cheese?
เบาๆนะ เอิ่มเจ๊
เออ
ต๊อกเสร็จแล้ว
ดูความต๊อกบวม อุ้ยดูดิ
อุ๊ยเหมือนจริงเลย
เสร็จแล้วนะคะ เราก็เราใส่กระชอนเอาน้ำออก
Can I eat too?
จืดอยู่ใช่ไหม
ต็อกบกกีมันอร่อยแต่มันนิ่มมากเลยอ่ะ
นี่ไง ลูกบอกนิ่ม
มันหนึบๆนิ่มๆ อาจจะต้มนานไปนิดนึง แต่คือโอเคนะ เราก็จะเรียงจนเต็มนะ
แม่เลี้ยง
โอ้ คนนี้บวมใช่
คนนี้ น้องเรียกน้อง น้องต๊อกบวม
รอให้เนี่ยตรงนี้เราเปิดไฟทอดนิดนึงให้ข้างล่างมันกรอบๆพอทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปข้างล่าง นี่ดูความน่ากินน่ากินนี่นะคะ เราพลิกด้านมันก็จะมีความกรอบอยู่รอบนอก เราจะใส่ซอสลงไปที่เราทำค่ะไป อุ้ยน่ากินนะคะอุ๊ยพี่ว่าดูน่าอร่อยเลยอะ
แทบจะไม่เห็นต๊อก
ต้องหายไปแล้วค่ะ เพราะเราชอบชีส แล้วก็โรยด้วยเบคอน
เบคอนนะคะ
คือบางคนจะชอบเบคอนอยู่แบบเป็นไส้ก็ได้แต่เราชอบข้างล่างโอเคโว้ดูความเกรียมของขอบเขาน่ากินจริงอ่ะเราไปกินกันไปโอ้โหดูสิกินกันทั้งครอบครัวมีแค่นี้
เฮ้ย ไม่งั้นเราจะอ้วนเกินไปดูจิ
Looks like pizza. Dog in there?
ต้องขี่ป๊อกป๊อก
Mine! Mine! Definitely mine!
โอ้ย
มันยาวไป มันยาว
โอ้ ชีสสูงจริงอ้า
ร้อนมากร้อน้มาก
โอ ยนี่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  เรนนี่ดู เรนนี่ดู โอ้โอ้โอ้กล้องเก็บไม่ไหวแล้ว ชีสยืดมากเลยนี่ กินดูดไม่ใช่มามีอะ หรอใช่ไหม เถื่อน มันกรอบเสียงกรอบอะ
เห็นไหมเห็นไหม
มา เรนนี่ดูแบบ
นะ
No way, no way, no way, no. No.
ว้าวนี่คือของพี่จิน
มันไม่หยุดเลย
จริง อร่อยไหมคะเฮ้ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่โดยที่แทนที่ใช้ขนมปังเราใช้ต็อกบกกี เราเป็นคนชอบความเกรียมของชีสด้วยอะ ใครชอบชีสหรือว่าเป็นสายชีสนะคะอยากซื้อมาทำเมนูต่างๆเนี่ยสามารถซื้อได้ที่โลตัสนะคะ
กูดไหม
โอ้โห